ข้าวหน้าปลาแกะแกะก้างออกแล้วเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี้พร้อมกับสูตรพริกน้ำปลาไปดูขั้นตอนการทำกันเลยวันนี้พี่บ่าวใช้เป็นปลานิลขนาดหกขีดก็ให้ทางร้านเขาขูดเกล็ดแล้วก็ตัดครีบต่างๆออกไปสิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือล้างข้าวและก็ล้างด้านในท้องแบบนี้ให้ขาวสะอาดการล้างข้าวก็เอาเกลือลงมาหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็ลูบๆไป ให้เมือกเมือกออกไปแล้วใช้ช้อนขูดให้ขาวสะอาด มีดำๆตรงไหนก็ขูดออกไปล้างเสร็จเรียบร้อยในท้องก็ขาวแบบนี้เลยก็จะได้กินปลาแบบสบายใจก่อนที่จะเอาลงทอดเอากระดาษทิชชู่ มาซับแบบนี้ ต่อมาก็จะบั้งปลาขนาดนี้บั้งสองก็พอแล้วก็ไม่ต้องให้ลึกมาก อืมแบบนี้ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยเอาลงทอดเลยใส่น้ำมันลงไปครึ่งเดียวในช่วงแรกนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงแล้วรอให้น้ำมันเนี่ยร้อนได้ที่สังเกตดูฟองจะลอยตรงๆขึ้นมาก็เป็นว่าใช้ได้ก็ปลาลงทอดได้เลย ก็ยังไม่ต้องไปขยับปลานะปล่อยให้ด้านล่างเนี่ยหนังมันเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนทอดผ่านไปสักสามนาทีก็ลดลงมาเหลือเป็นไฟกลาง ก็ดูพอด้านล่างเซ็ตตัวสุกเรียบร้อยถ้าน้ำมันไม่ท่วมนะด้านหางแบบนี้มันก็จะติดกระทะเราก็ใช้ตะหลิวแทะๆแบบนี้ ส่วนของตัวปลาก็จะไม่ติดกระทะทีนี้เราก็กลับด้านได้ ละได้ที่แล้ว ก็ไม่ถึงกับให้สุกกรอบมากเสด็จน้ำมันทีนี้มาดูสูตรพริกน้ำปลาที่บ่าวใช้เป็นพริกขี้หนูสวนใหญ่ทั้งหมดสิบเม็ดแดงห้าเม็ดเขียวห้าเม็ดนี่ก็มาหั่นเลย พอหั่นพริกเสร็จแล้ว มะนาวบีบไปก่อนสักนิดหน่อยนะพี่น้องเพื่อไม่ให้พริกมันดำแล้วก็มาหั่นหอมแดง กระเทียม หอมแดงสามหัวกระเทียมจีนสองกลีบน้ำปลาใส่ไปสามช้อน มะนาวประมาณสองช้อนนี้ น้ำตาลทรายใส่ไปสองช้อนชาผงชูรสหนึ่งส่วนสามช้อนชาทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้ น้ำตาลละลายก็เป็นว่าใช้ได้ทีนี้ก็ชิมดูเค็มเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานตามแค่นี้เรียบร้อยทีนี้มาดูวิธีการแกะปลาเริ่มจากชิ้นเล็กก่อน ทำแบบนี้ได้เป็นชิ้นสวยแน่นอน อืม ปุ๊บไป ออกมาแล้วหนึ่งชิ้น ได้แบบนี้ชิ้นต่อมา ด้านปลายตรงนี้ก็จะกรอบหน่อย เสร็จเรียบร้อยชิ้นที่สอง ต่อมาส่วนบนสุดแบบนี้ แซะแบบนี้ไป ชิ้นที่สามแต่ด้านล่างแบบนี้ก็จะมีก้าง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแกะออกด้วย ออกไปแบบนี้ ถ้าหากว่าส่งไปให้ใครกิน เขาสามารถกินได้เลย แบบนี้เรียบร้อย วางลงไป อีกชิ้นหนึ่ง เรียบร้อย ไม่เห็นข้าวเลยทีนี้ น้ำปลาพริก เสร็จเรียบร้อย ข้าวหน้าปลาแกะ รับรองว่าก้างไม่มี เวลาจะกิน ตักมาเลย น้ำปลาไม่ต้องราดเยอะ ชึบเข้าไปตรงนี้เลย เข้าไป ได้มาทุกอย่างครบถ้วน พริกหอมกระเทียม น้ำปลาบางๆ จัดไป อื้อหือ ทำแบบนี้แล้วมันกินง่ายพี่น้อง แกะให้เด็ก แกะให้ผู้สูงอายุ มันรู้สึกถึงความสะดวก และก็ไม่ต้องกังวลเรื่องก้างละเป็นเมนูง่ายๆ พี่น้องลองทำดู และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง